โอ้โห หนาวจนปากแห้งเลยทีเดียว สวัสดีด้วย โอเค สวัสดี
สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family
วันนี้คุณอยู่ไหนคะ
อยู่ที่วัด ภูเรือ
ไม่ชื่อวัดอะไรนะ
ภูเรือมิ่งเมือง
ภูเรือมิ่งเมือง นี่
ทำไมจะต้องมายืนถ่ายตรงนี้
คนดังอ่ะ
ต้องให้ไกด์เนี่ยเจ้าถิ่นอธิบายที่วัดนี้เป็นไปไง
อธิบายดิ อันนี้วัดอะไรครับ
วัดภูเรือมิ่งเมืองครับ
หันหน้าหากล้อง
มองกล้องบอกเพื่อนที่ว่า
วัดภูเรือมิ่งเมืองครับ อยู่นิ่งๆ
เป็นวัดมันดียังไงวัดนี้
ไม่รู้
เป็นเจ้าถิ่นต้องรู้มานี่ดิ
ผมไม่รู้
มาเนี่ย
ผมไม่รู้อะไร
มันต้องรู้ดิ วัดอะไรนะ
วัดภูเรือมิ่งเมืองครับ
วัดภูเรือมิ่งเมือง
มิ่งเมือง
วิ่งเมียง
มิ่งเมือง
ใช่ไหม
โอ้ย
วัดภูเรือมิ่งเมียง
ลือ
ใช่ป่ะ
เอาบอลพูดนี้วัด
ใครมาสร้าง
วัดภูเรือวิ่งเมือง
ใครมาสร้างไว้ที่เนี่ย
ไม่รู้
ไปอ่านประวัตินะ
พระเทพไง
พระเทพมาสร้างไว้นะครับทำจากไม้สักนะครับ
วิวสวยไหม
วัดนี้เป็นวัดที่ข่าวว่านะครับเป็นวัดที่สวยที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าเป็นทำจากไม้สักเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะสงบจิตสงบใจนะครับใช่ไหม เรามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
หนูเป็นคนภูเรือใช่ไหมทำไมหนูไม่รู้ล่ะ
อ้าวไป
แล้วหนูรู้อะไรบ้างพาพี่เบสไปเลย
ไม่รู้อะไรเลย
<laughs> ไม่รู้อะไรเลยโถ นี่สวยมาก พ่อคุณยังไม่มาเลยคุณภูวรักษ์ คุณภูวรักษ์พ่อคุณยังไม่มาเลย
ติดแฟนคลับนะครับ ถ้าเป็นกาฬสินธุ์นี่บทเยอะมากเลยนะแต่ที่นี่ให้พ่อไปก่อน
พ่ออยู่กับแฟนคลับ อืม อ๋อ
เนี่ยบทเต็มใจสุดแล้วปกติบทจะหันหน้าหนีแบบนี้แล้วก็ไม่หันเข้ากล้องแต่อันนี้บทหันไง
<laughs> อืม
คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่บทโคตรหันเลยเนี่ย
จ้ะ ไปตามพ่อมาภูไปเป็นบอดี้การ์ดให้พ่อดิแล้วไปลากพ่อมาไปเร็วไป
ตาม
เป็นบอดี้การ์ดให้พ่อเร็ว ไปเป็นบอดี้การ์ดแล้วไปถ่ายกับเขาด้วย ในวัดยังไม่เว้นอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้เสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ นางภูทำงานไหนบอกจะทำงาน
ทำงาน ตอนนี้นะครับโบ๊ทก็ไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายรูปครอบครัวนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปกับญาติๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับพี่สาวโบ๊ทนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับพ่อโบ๊ทนะครับแล้วก็
แล้วเมื่อไหร่น้องภูถ่ายรูปให้พี่เบสหน่อยดิแล้วพี่เบสจะซื้อถุงมือให้
โอ้ได้ มา
<laughs>
ไอการเดี๋ยวพี่เขาเล่นนะ พี่เบสไม่ดังนะโบ๊ทดังกว่า
จ้า <laughs> ไปน้องภูตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ที่คาเฟ่ดีมิน่านะครับหรือว่าไร่ที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ
ดีมีนามีนา
เพื่อถุงมือพอทำได้เลยถุงมือ
อีกแล้วยังไม่หยุดพูด
ไอการมา700ของอัยการ
200ปะ
แต่ผมโพสได้แค่
นี่จะทำอะไรเนี่ยต้องจ้างนะเด็กพวกเนี้ย ทำให้ฟรีๆไม่ได้หรอ
เห็นแก่เงินงั้นต้องเข้าใจ
<laughs>
ก็เป็นสะพานนะครับ
ไอการหันหน้าเข้ากล้องตลอด ไม่งั้นพี่เบสไม่ให้นะค่าตัว
ครับ
ไหนไม่เห็นหันหน้าเข้ากล้องเลย โอเค
ผมจะเดินชนเสาเนี่ย
<laughs>
โอ้ทะเลแสนงาม
เนี่ยปกติเขาจะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่
ทางของพี่ทำนา
มันจะเป็นสีม่วง
ทำนา
ใช่จะเป็นสีม่วง
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือ อะไรต่อวะ
ข้าว พี่ทำนา ทำนาเลี้ยงควาย3 ตัว
ไอการ
โอ้ยโบ๊ทตามที่
หนูไม่หันหน้าหากล้องพี่ไม่จ่ายค่าตัวนะเนี่ย
นี่ก็เป็นเพื่อนพ่อโบ๊ทเองนะครับพ่อ
ควายไม่ชอบสีแดง
เอาอันนี้ ไอ้การฝากหน่อย
ไอ้โบ๊ทล้อเล่นเนี่ยไปทอดไอ้บ้า
มันไม่วิ่ง ไม่เอา
ก็ด่าถอดเสื้อ
โบ๊ทอย่าไปเล่นมั่วนะถ้ามันขวิด โบ๊ทถ้ามันไล่ขวิดนะ มันจะไล่แกต่อให้แกไม่ใส่สีแดงถ้าแกไปยุ่งกับมัน
ก็ได้
ว้าวเสียมันล่องเรือเลย
ได้การ
โอ้ มีการกำลังล่องเรือกับโจรสลัดอยู่
อ๋อ
เรือนี่ลากไปที่กี่ก้อน
<laughs> หนูจะดูว่าเขาขี้กี่ก้อนเลยเหรอ หนูจะไปดูควายขี้เหรอ
ผมชอบเหมือนญี่ปุ่น อยากเห็นมันผสมพันธุ์กันนะ
<laughs>
วอนนมไหมเนี่ย
Action
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ภูเรือนะครับภู
ภูเรือ
เรือนะครับ
แม่
ที่ว่าการอำเภอภูเรือ
เป็น
เขาก็จะเป็นจัดงานนะฮะจัดงานดอกไม้สวนดอกไม้ฮะมีสารพัดชนิดนะครับบรรยากาศหนาวๆดอกไม้สวยๆนะครับ
ดอกไม้
ก็
รีวิวพ่อมี
เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ
บอสรู้จักชื่อดอกมันเลย
ทุ่ง
ไม่บอสรู้จักดอกมันเลยเดี๋ยวบอสพูดให้ฟัง
โอเค
มีดอกชมพูดอกม่วงดอกขาวดอกแดงดอกส้ม
<laughs> โบ๊ทอย่ามั่วดี
แล้วก็อันนี้ก็ ดอกชมพูอ่อนนะ
อัยการไหนบอกว่าเข้ากล้องไงไม่เข้ากล้องไม่ได้ตังค์นะ
ผมก็เดินตามอยู่เนี่ย
เดินตามอยู่เนี้ย
เหนื่อยก็เหนื่อย
เหนื่อยก็เหนื่อย
อย่าลงอย่างก็ลง อุ้ยหนามจิ้มท่านผู้ชม
หุย ของจริง หุยบอลออกดิ
อ๋อ ไป จะพูดไว้เดี๋ยวพาไปด้วยกัน
โอ้โหนางจับมือว่ะ
ขอเวลาแป๊บ
ทำไมอ่ะ
หอม
อ้าว
โอเค
หุยเด็กเรียกว่ะมีเด็กเรียก บอสมีเด็กเรียกเธอน่ะ
ก็เราต้องทำงานก่อนนะ ตอนที่โบ๊ททำงานอย่าเพิ่งเรียกนะ
<laughs>
เดี๋ยวโบ๊ทไม่ได้ตังค์ บอกรักให้ก้องภู รักนะ นะภูเรือ
อ๋อ
โบ๊ทดิโบ๊ท
มี
H A P P Y Happy
Yeah
N E W Y E A R New Year
Yeah
อบต อำเภอเบตง
<laughs> มั่ว
อลอา บาอาเมฆบา ปาบา รักนะภูดิ
รักนะภู บอกรักให้กล้องภู
รักบอกรักให้ก้องภูรักนะนะภูรัก
บอกรัก รักนะภูภู ภู
ตกลงชื่อว่ามีกี่ชื่อวะเนี่ย
เอา แต่การตามเขาไป เออ